สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชีวิตคือการให้ กับหนังสือหลากหลายมุมมองความคิด ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปได้ สำหรับหนังสือที่หยิบยกมาในวันนี้ มีชื่อว่า เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี เขียนโดย เอ็ม เจ เดโคมา มหาเศรษฐีที่สร้างความมั่งคั่งมาด้วยตนเอง เขาเกษียณในวัย สามสิบ กว่า ปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่ในย่านที่แสนสวยงามของเมืองฟีนิกซ์ แห่งสหรัฐอเมริกา ที่ที่ทำให้เขาใช้ชีวิต ความฝัน และอิสรภาพทางการเงิน ทางด่วนที่เขานำสู่ความร่ำรวยคืออะไร ผู้เขียนได้แบ่งถนนสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยออกเป็นสามเส้นทางคือ ทางเท้า ทางเลนช้า และทางเลนด่วน โดยทั้งสามเส้นทางนั้นจะพาไปสู่ความมั่งคั่งที่แตกต่างกัน แม้เส้นทางเลนด่วนจะพาคุณไปถึงจุดมุ่งหมายได้เร็วที่สุด แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ทุกคนเลือก แต่เพราะความเชื่อแนวคิดและแผนการเงินที่แตกต่างกัน เส้นทางสู่ความมั่งคั่งทั้งสามเลนนั้น ต่างก็ยึดสมการความมั่งคั่งและกลยุทธ์สู่ความมั่งคั่งที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเริ่มเกิดจากความเชื่อของคุณเองก่อน สิ่งที่จะวางกรอบความเชื่อของคุณก็คือแผนที่เดินทาง แผนที่เดินทางที่ถูกกำกับโดยสมการความมั่งคั่งและจุดหมายปลายทางเอาไว้ล่วงหน้า ทางเท้านั้นจะนำไปสู่ความยากจน ส่วนเลนช้าจะนำไปสู่ฐานะปานกลาง และเลนด่วนจะนำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะต้องเป็นคนเลือกว่าจะเดินบนเส้นทางไหน เส้นทางที่หนึ่ง คือความยากจนหรือทางเท้า คนส่วนใหญ่เป็นคนที่เดินทางเท้าตลอดชีวิต ทางเท้าก็คือแผนที่ที่คนส่วนใหญ่เลือกเดิน มันคือการเลือกที่จะมีความสุขวันนี้ แทนที่จะได้มีความมั่งคั่งในวันพรุ่งนี้ คนเดินเท้า อยู่ในภาวะอะไรสักอย่างที่ใกล้ๆกับการเจ๊งหรือถังแตก การทำธุรกิจที่แทบจะไม่ทำเงิน คนที่เกือบจะได้งานหรือเกือบถูกไล่ออก คนที่เดินบนทางเท้านั้นจะตกอยู่ในสถานการณ์ใกล้ๆกับเหตุการณ์ ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีเงิน หรืออยู่บ้านพ่อแม่ คนเดินทางเท้าไม่มีจุดหมายปลายทางทางการเงิน เงินส่วนเกินจะถูกใช้ไปทันทีกับการซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด การท่องเที่ยวครั้งต่อไป รถยนต์คันใหม่ แฟชั่นใหม่ล่าสุด หรืออะไรก็ตามที่เป็นเทรนด์ล่าสุด คนเดินเท้าจะติดกับดักความเป็นทาสต่อรูปแบบการใช้ชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อภาพลักษณ์ และเพื่อความสุขเดี๋ยวนี้ หนี้สินหรือเงินกู้ จะทำให้ซื้อของได้เดี๋ยวนี้ มันจะทำให้มีความสุขกับชีวิตวันนี้ เพราะชีวิตนี้ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน และตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ จึงทำให้ใช้เงินเพื่อความสุขในวันนี้เท่านั้น การใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ มันจะทำให้ใช้เงินเดือนชนเดือน ทำให้ความมั่งคั่งสุทธิติดลบ ไม่มีเงินออม หากคุณกำลังคิดและมีพฤติกรรมแบบนี้ ชุดความคิดเหล่านี้คือลักษณะของทางเท้า ซึ่งมันจะนำไปสู่ความยากจน หากคุณอยากจะออกจากเส้นทางนี้ คุณจะต้องตระหนักรู้ให้ได้ว่า คุณอยู่บนทางเท้า แล้วเปลี่ยนมันไปสู่เส้นทางอื่นที่ดีกว่า คุณทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า คุณเป็นคนขี้เกียจหรือไม่ คุณต้องยอมรับตัวเอง ยอมรับความผิดพลาด เพราะสถานการณ์แย่ๆส่วนใหญ่ มาจากทางเลือกที่แย่ ไม่มีใครถือพวงมาลัยแทนคุณได้ เพราะคุณเป็นคนขับเอง เมื่อคุณเป็นเจ้าของการตัดสินใจ บางอย่างที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ความล้มเหลวจะไม่ใช่ของเหยื่ออีกต่อไป แต่มันคือภูมิปัญญา อย่าโยนความสำนึกรับผิดชอบ และกุญแจชีวิตของคุณไปให้คนอื่น จะเข้าไปนั่งที่คนขับ แล้วขับเคลื่อนชีวิตของคุณเอง เส้นทางที่สอง ฐานะปานกลาง หรือเลนช้า การเสียสละวันนี้เพื่อความหวังสดใส และเป็นอิสระในวันข้างหน้า ทฤษฎีและหลักการต่างๆ ที่บอกให้รักษาวินัยให้กับอนาคต การใช้ชีวิตให้ต่ำกว่าฐานะ การทำงานหนัก เก็บออม และลงทุน มันคือการเดินทางที่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิต ถ้าต้องเกษียณอายุตอน หกสิบห้า ด้วยเงินล้าน ก็ต้องมั่นใจว่าไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายกับเงินที่หามาแสนยาก ต้องทำงาน ต้องอดออม และลงทุน จนกระทั่งเกษียณอายุที่ หกสิบห้า ถ้าเก็บออมและลงทุนได้ผลตอบแทนดี อาจจะเกษียณได้ในวัย ห้าสิบห้า ปีก็ได้ ผู้คนที่ขับรถบนเลนช้า เชื่อว่ามีความเสี่ยงต่ำและปลอดภัย แต่ผู้เขียนบอกว่า เส้นทางเลนช้านั้นมีอันตรายถึง เจ็ด ประการ หนึ่ง อันตรายต่อสุขภาพ ลองคิดดูว่าถ้าคุณมีเงินเป็นล้านๆ ตอนอายุ หกสิบห้า ปี คุณจะมีสุขภาพดีพอที่จะใช้เงินนั้นอย่างมีความสุขหรือเปล่า สอง อันตรายของงานประจำ งานประจำที่คุณทำอยู่นั้นมั่นคงพอหรือเปล่า คุณจะถูกลดเงินเดือน ลดตำแหน่ง ถูกเลิกจ้าง หรือถูกไล่ออกตามสภาวะตลาดจ้างงานที่ย่ำแย่ลงหรือเปล่า สาม อันตรายของบ้าน บ้านที่คุณซื้อมานั้นเป็นทรัพย์สินหรือเป็นหนี้สิน แล้วบ้านที่คุณมีอยู่นั้นมั่นใจได้หรือเปล่าว่ามูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้น สี่ อันตรายของบริษัท บริษัทที่คุณทำงานอยู่นั้น จะมั่นคงถึงร้อยปี จะมีกำไรต่อเนื่อง และไม่ขาดทุนหรือเปล่า ห้า อันตรายจากรูปแบบของการใช้ชีวิตของคุณเอง คุณจะต้องคอยบังคับตัวเองให้เลิก ความอยากโน่นอยากนี่ บังคับตัวเองให้ลืมไปเลยว่าอยากได้รถหรู หรือต้องการชีวิตริมหาด อย่าฝันถึงบ้านหลังใหญ่ รถคันหรู ท่องเที่ยวหรือกินข้าวนอกบ้าน การควบคุมการใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ มันจะทำให้ค่อยๆช้าลง ช้าลง จงต้องหันหลังกลับ การบอกตัวเองว่าสิ่งที่ต้องการเป็นไปได้แค่ฝัน มันก็จะเป็นไปได้แค่ฝัน ข้อ หก อันตรายของเศรษฐกิจ การลงทุนของคุณอาจไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวัง ทฤษฎี ซื้อแล้วถือไว้อาจใช้ไม่ได้ผล เพราะว่าเศรษฐกิจย่อมมีภาวะซบเซา ตกต่ำ และถดถอย ข้อ เจ็ด อันตรายของทางเท้า คนเรียนช้าที่สับสนมักถอยหลังกลับไปอยู่ทางเท้า ความสับสนเกิดจากที่ที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณ เมื่อคุณไม่สามารถควบคุมงานประจำของคุณ ไม่สามารถควบคุมเวลาและรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเองได้ คุณจะรู้สึกอ่อนแอ เมื่อคุณอ่อนแอ ประตูทางเท้าก็จะเปิดออก ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องออกมาจากอันตรายทั้งเจ็ดประการ ที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ และถ้าคุณอยากจะควบคุมทุกอย่างได้ คุณจะต้องเปลี่ยนเส้นทางของคุณเป็นเลนด่วน เส้นทางที่สาม ความมั่งคั่งหรือเลนด่วน ถ้าคุณเลือกสลากได้สามใบ คุณอยากจะเลือกใบไหน ใบที่หนึ่ง สลากทางเท้า เงินรางวัลคือสิบล้าน คุณจะได้มันเดี๋ยวนี้ แต่โอกาสที่คุณจะได้สลากคือหนึ่งในหกล้านคน ใบที่สอง สลากเลนช้า เงินรางวัลคือห้าแสน คุณจะได้รางวัลภายในสิบปี และโอกาสที่คุณจะได้สลากคือหนึ่งในหก ใบที่สาม สลากเลนด่วน เงินรางวัลคือสิบล้าน คุณจะได้รางวัลภายในหกปี และโอกาสที่คุณจะได้สลากคือหนึ่งในเจ็ดคน คุณจะเลือกสลากใบไหน ผู้เขียนหวังว่า คุณจะเลือกสลากใบที่สาม คือเลนด่วน เพราะผลตอบแทนนั้นสูงกว่าสลากเลนช้ามาก ส่วนสลากทางเท้าให้คุณลืมมันไปได้เลย การเลือกแผนการเงินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้า เลนช้า หรือเลนด่วน ก็เหมือนกับการตัดสินใจเลือกสลากพวกนี้ เมื่อคุณเข้าใจแผนการและสมการของพวกมันแล้ว คุณก็สามารถที่จะเลือกแผนการที่จะเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของคุณได้ เลนด่วนคืออะไร เลนด่วนก็คือแผนธุรกิจและการใช้ชีวิตที่ถูกกำหนดด้วยคุณลักษณะ โดยพลังทวีที่ไร้ขีดจำกัด จากที่บริหารจัดการได้จึงก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่พรั่งพร้อมต่อการสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว รูปแบบการใช้ชีวิตที่ไม่ธรรมดานี้จะเกิดขึ้นได้ คุณจะต้องใส่ใจกับองค์ประกอบสี่อย่างต่อไปนี้ให้ดี หนึ่ง พลังทวีไร้ขีดจำกัดที่บริหารจัดการได้ ถ้าเลนช้าถูกกำหนดโดยตัวแปรที่จัดการไม่ได้ ให้ใช้พลังทวี เลนด่วนก็คือสิ่งที่ตรงกันข้าม มันบริหารจัดการได้และมีพลังทวี สอง ธุรกิจที่เป็นของคุณเอง เป็นนายของตัวเอง และเป็นผู้ประกอบการเอง สาม รูปแบบของการใช้ชีวิต คุณจะต้องเลือกรูปแบบของการใช้ชีวิตที่ผสมผสานกันระหว่างกระบวนการต่างๆ และการกระทำที่ก่อให้เกิดความเชื่อ และลักษณะนิสัย สี่ การสร้างความมั่งคั่งมหาศาลอย่างรวดเร็ว และอยู่เหนือขีดจำกัดของคนชนชั้นกลาง คุณจะต้องเปลี่ยนทัศนคติ แบบคนเลนด่วน คุณต้องคิดว่าเวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่า และสิ่งสำคัญมากกว่าเงิน คุณจะต้องคิดว่าการเรียนรู้คือการก้าวหน้า การต่อยอดความรู้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเดินทาง คุณจะต้องคิดว่าเงินมีอยู่ในทุกหนทุกแห่ง และมันมีมากมายมหาศาล แผนการเงินก็คือการรับผิดชอบของคุณโดยสิ้นเชิง ความฝันคุ้มค่าที่จะไล่ตาม ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลสักแค่ไหน ไม่จำเป็นจะต้องมีเงิน ก็ทำฝันให้เป็นจริงได้ แค่ต้องลงมือทำ การสร้างทรัพย์สินคือการทำให้มันมีคุณค่า จากนั้นก็เพิ่มคุณค่าให้กับพวกมัน การที่จะประสบความสำเร็จในเลนด่วนนั้น จำเป็นจะต้องมียานพาหนะที่พร้อมสำหรับการเดินทาง และยานพาหนะที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง คือตัวคุณเท่านั้น เพราะคุณคือกลไกในการเคลื่อนไหว และคุณจะต้องรับผิดชอบต่อการเดินทางครั้งนี้ ผู้เขียนใช้ตัวเองเป็นยานพาหนะไปสู่ความมั่งคั่ง ด้วยการเริ่มต้น การค้นหา เศรษฐี ที่เคยเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีทักษะหรือพรสวรรค์พิเศษอะไร จากนั้นก็ทุ่มเทศึกษาเรื่องของเศรษฐีเหล่านั้นอย่างหลากหลาย สิ่งที่ ค้นพบคือความมุ่งมั่นที่จะร่ำรวยตั้งแต่วัยรุ่น เขาจึงลงมือทำด้วยความพยายามทุกวิถีทาง เขากระโดดจากธุรกิจหนึ่งไปสู่ธุรกิจหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่มีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้น นอกจากการทำงานหนักแล้ว สถิติความล้มเหลวของเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกับหนี้สินปีแล้วปีเล่า เขาต้องทนทำงานที่กัดกินความฝันของเขาไปเรื่อยๆ เขาเป็นทั้งเด็กโบกรถ เด็กส่งพิซซ่า เด็กส่งดอกไม้ เป็นคนขับรถลีมูซีน เป็นเสมียนในห้าง และเป็นช่างทาสี ห้าปีในรั้วมหาลัยของเขาจบออกมาก็เพื่อใช้ชีวิตกับงานที่ได้เงินเพียงน้อยนิด เมื่ออายุได้ ยี่สิบหก ปี เขารู้สึกหดหู่ เพราะธุรกิจของเขาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ และเขาก็ยังทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง มันผิดพลาดจากอะไร อะไรกันแน่ ที่คอยฉุดรั้งเขาเอาไว้ ทั้งๆที่อ่านหนังสือจนหมดตู้แล้ว แต่ก็ยังไม่ใกล้เคียงกับความร่ำรวยเลย แถมยังย่ำอยู่กับที่ อยู่บนทางเท้าอีก อีกทั้งยังมองไม่เห็นเลนด่วนด้วยซ้ำไป ในคืนที่มืดมิดและเยือกเย็น เขาเหนื่อยแทบตายจากการขับรถลีมูซีน เขาจอดรถบนถนนที่ว่างเปล่า ท่ามกลางพายุหิมะที่มืดมิด มันทำให้เขาค้นพบว่า บางครั้งความชัดเจนก็พัดผ่านมาเหมือนลมสบายๆ และบางครั้งมันก็กระแทกหัวเหมือนอะไรหนักๆตกใส่ เสียงประกาศก้องในหัวของเขาดังขึ้น เขาไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปได้อีกแล้ว ถ้าต้องการรอด เขาต้องเปลี่ยนแปลงงานขับรถ ลีโม่ มีบางอย่างพิเศษมันผลักให้เขาไปสู่ส่วนสำคัญที่สุด เมื่อมีลูกค้าคนหนึ่งถามเขาว่า เขารู้จักบริษัทลีโม่ดีๆในนิวยอร์กหรือเปล่า คำถามนี้คือจุดเริ่มต้น เขาได้สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้ ด้วยพลังและความมุ่งมั่นที่มี เขาทำการตลาดเชิงรุกในเว็บไซต์ของเขา เขาทั้งส่งอีเมลทั้งโทร และส่งจดหมาย เขาเรียนรู้วิธีการต่างๆจากหนังสือในห้องสมุด ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมบนอินเทอร์เน็ต การพัฒนาเว็บไซต์ การทำกราฟิก และเขียนคำโฆษณา อะไรก็ได้ที่ช่วยให้เขาไม่รีรอที่จะทำ วันหนึ่ง เขาได้รับโทรศัพท์จากที่ต้องการให้เขาออกแบบ เว็บไซต์ให้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาทำเว็บไซต์เสร็จไม่กี่เดือน ต่อมาเขาก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาเริ่มมีรายได้มากขึ้น แต่ในความรู้สึกของเขา เขาบอกว่าบางอย่างขาดหายไป มันยังคงไม่ใช่รายได้ของเขา ยังผูกติดกับเวลา ยังมีงานมากขึ้น เขาก็ต้องใช้เวลาทำงานมากขึ้น และถ้าเขาหยุดทำงาน รายได้ก็จะหยุดตามไปด้วย สิ่งที่เขาทำมันคือการขยายเวลาเพื่อแลกกับเงินเท่านั้น วันหนึ่งในฤดูหนาว มีเพื่อนจากชิคาโกมาเยี่ยมเขาที่ฟิสิกส์ แล้วเห็นอีเมลที่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับราคารถลีโม่จากทั่วโลก เพื่อนของเขาจึงถามว่า ทำไมไม่แปลงอีเมลนี้ให้เป็นเงิน หลายวันต่อมา เขาจึงตัดสินใจที่จะเสี่ยงและสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา เขานำคำร้องเรียน คำแนะนำจากลูกค้า โดยตรงมาปรับปรุงแก้ไข เขาเรียนรู้ที่จะตอบสนองลูกค้าอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตแบบก้าวกระโดด ในขณะที่เพื่อนๆของเขาออกไปปาร์ตี้ เขาต้องทำงานอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เพื่อที่จะเกษียณโดยใช้โปรแกรม เขาสนุกกับมัน เพราะคนหลายพันคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาสร้างขึ้น เขาสร้างความแตกต่าง แล้วเขาก็เริ่มได้รับคำชมจากลูกค้า ในปี สองพัน เขาขยายธุรกิจที่สร้างขึ้นมาในราคา หนึ่งล้านสองแสน เงินที่ได้มาเขาใช้จ่ายจนเหลือไม่ถึง สามแสน บาท ไม่กี่เดือนต่อมา ก็มีมติว่าเว็บไซต์ของเขาควรถูกยุบไป เพราะบริษัทที่ซื้อไปบริหารได้ไม่ดี เขาไม่อยากให้สิ่งที่ตัวเองสร้างมานั้นถูกลืมไป จึงเสนอซื้อเว็บไซต์คืนมาในราคา สองแสนห้าหมื่น เมื่อบริษัทกลับมาอยู่ในความควบคุมดูแลของตัวเอง แรงจูงใจใหม่ก็กลับเข้ามา เขาต้องรอดและเติบโตให้ได้ สิบแปด เดือนต่อมา เขาปรับปรุงบริการขึ้นไปอีกระดับ เขาประสานเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ากับความต้องการของลูกค้า เขาปรับปรุงกระบวนการและระบบให้เร็วขึ้น การเปลี่ยนแปลงช้าๆและสม่ำเสมอ ทำให้เขาสามารถทำงานน้อยลงเรื่อยๆ แล้วเงินก็หลั่งไหลเข้ามา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานเลยก็ตาม เขารู้แล้วว่าเขาทำมันสำเร็จ และมันคือเลนด่วน มันทำให้เขามีอิสรภาพทางการเงิน ตั้งแต่วัยหนุ่ม ทำให้เขามีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ และนี่คือ สี่สิบ คำแนะนำสำหรับรูปแบบชีวิตแบบเลนด่วน หนึ่ง ฉันจะไม่ปล่อยให้ความรวยเร็วเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ สอง ฉันจะไม่อนุญาตให้ความมั่งคั่งบนเลนช้าดับฝันของฉัน สาม ฉันจะไม่อนุญาตให้นักทำนายแห่งเลนช้าทำให้ความจริงของฉันแปดเปื้อนด้วยความเชื่อของพวกเขา สี่ ฉันจะไม่บัญญัติให้เลนช้าเป็นแผนการหลัก แต่ให้มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการ ห้า ฉันจะไม่ขายวิญญาณให้กับวันหยุด หก ฉันจะไม่คาดหวังหรือหาคนรับจ้างพาไปสู่ความมั่งคั่ง เจ็ด ฉันจะไม่แลกเวลากับเงิน แปด ฉันจะไม่ปล่อยให้เวลาควบคุมแผนการเงินของฉัน เก้า ฉันจะไม่ละเลยควบคุมแผนการเงิน สิบ ฉันจะไม่ลดคุณค่าของเวลาที่มีเหลือเฟือและใช้อย่างทิ้งขว้าง สิบเอ็ด ฉันจะไม่ศรัทธาในเหตุการณ์แต่จงเชื่อในกระบวนการ สิบสอง ฉันจะไม่รับคำแนะนำจากกูรูที่สอนเพื่อแผนเส้นทางแบบหนึ่งในขณะที่เขาสร้างความร่ำรวยได้โดยใช้อีกแผนหนึ่ง สิบสาม ฉันจะไม่ใช้ดอกเบี้ยทบต้นเพื่อความมั่งคั่ง แต่จะใช้มันเพื่อสร้างรายได้ สิบสี่ ฉันจะไม่ดูถูก การไม่ต้องลงแรง ของเงินหนึ่งเหรียญ สิบห้า ฉันจะไม่หยุดเรียนรู้หลังจากจบการศึกษา แต่ฉันจะเริ่มเรียนรู้ อย่างอื่นแทน สิบหก ฉันจะไม่เอาภาระ การฝากหนี้สินเข้ามาในชีวิต สิบเจ็ด ฉันจะไม่เล่นให้ทีมผู้บริโภค แต่ย้ายไปเล่นในทีมผู้ผลิตแทน สิบแปด ฉันจะไม่ละเลยความเป็นไปได้ของความฝัน สิบเก้า ฉันจะไม่ไล่ล่าเงิน แต่ฉันจะไล่ล่าความต้องการ ยี่สิบ ฉันจะไม่เติมเชื้อเพลิงให้กับแรงจูงใจด้วยความชอบ แต่จะเติมด้วยความหลงใหล ยี่สิบเอ็ด ฉันจะไม่เพ่งเป้าไปที่ค่าใช้จ่าย แต่จะเพ่งเป้าไปที่รายได้แทน ยี่สิบสอง ฉันจะไม่ใช้จ่ายเงินให้กับตัวเองเป็นคนสุดท้าย แต่จะจ่ายให้ตัวเองก่อนเป็นคนแรก ยี่สิบสาม ฉันจะไม่ทำในทุกสิ่ง ที่ทุกคนทำ ยี่สิบสี่ ฉันจะไม่ไว้ใจใคร แต่จะอนุญาตให้การไว้ใจได้รับการพิสูจน์ ยี่สิบห้า ฉันจะไม่ละเลยควบคุมธุรกิจ ยี่สิบหก ฉันจะไม่ขอติดรถ แต่ฉันจะหาทางขับรถไปสู่ความมั่งคั่งด้วยตัวเอง ยี่สิบเจ็ด ฉันจะไม่ดำเนินการภายใต้ ขณะที่จำกัด และแหล่งรายได้ขนาดเล็ก ยี่สิบแปด ฉันจะไม่ดูหมิ่นพลังขับเคลื่อน ยี่สิบเก้า ฉันจะไม่ว่ายน้ำอย่างปลาซิวปลาสร้อยในบ่อ แต่ฉันจะแหวกว่ายอย่างปลาฉลาดในมหาสมุทร สามสิบ ฉันจะไม่บริโภคเป็นอันดับแรก แต่ฉันจะผลิตก่อนและบริโภคทีหลัง สามสิบเอ็ด ฉันจะไม่ข้องเกี่ยวกับธุรกิจที่ไร้การปิดกั้น หรือธุรกิจที่อ่อนเรื่องหลักการเข้าถึง สามสิบสอง ฉันจะไม่ลงทุนในแบรนด์ของคนอื่น แต่ฉันจะลงทุนในแบรนด์ของตัวเอง สามสิบสาม ฉันจะไม่เชื่อความคิด แต่ฉันจะเชื่อในการลงมือทำ สามสิบสี่ ฉันจะไม่ละเลยลูกค้าในฐานะผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย สามสิบห้า ฉันจะไม่สร้างธุรกิจ แต่ฉันจะสร้างแบรนด์ สามสิบหก ฉันจะไม่เพ่งเป้าการตลาดไปที่คุณลักษณะ แต่จะเพ่งเป้าไปที่คุณประโยชน์ สามสิบเจ็ด ฉันจะไม่เป็นนักแสวงหาโอกาสหลายใจ แต่จะพุ่งเป้าไปที่อันเดียวเท่านั้น สามสิบแปด ฉันจะไม่ทำธุรกิจแบบหมากฮอต แต่จะทำธุรกิจแบบเกมหมากรุก สามสิบเก้า ฉันจะไม่ใช้ชีวิตเกินค่ามาตรฐาน แต่จะหาหนทางขยายค่ามาตรฐานนั้น สี่สิบ ฉันจะไม่ใช้ชีวิตโดยขาดหลักประกันความรู้ทางการเงิน ผู้เขียนหวังว่าหนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีเล่มนี้ จะให้ทั้งความหวังและเขย่าความฝันของคุณ เขาปรารถนาที่จะให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความฝันของคุณ ขอขอบคุณหนังสือเล่มนี้ ที่จะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะชีวิตคือการให้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าคุณรักเขา และอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องนัทใจเดียว ขอบคุณมาก และสวัสดีค่ะ